สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามารีวิวขนมจาก
รีวิว
Donki เป็น ขนมประเทศจากญี่ปุ่นนะครับ
โอ้โอเค ไหนวันนี้มีอะไรบ้างนะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู
เยอะแยะเลย
อืม อันเนี้ย
งั้นเราจะอันนี้คือหมากฝรั่งนะครับ
หมากฝรั่ง
งั้นเราจะเริ่มจากฝั่งนี้ไปฝั่งนี้
โอเคไหนดูหมากฝรั่งสิ
งั้นเริ่มที่อันนี้ก่อน ใกล้ๆมา นี่ครับเหมือนโดนัทเลย
ขอหน่อย
ลองชิมสิลองชิมสิเป็นยังไง
ชิมสิ
รสชาติมันหวานหวานหน่อย
ไหนดูซองมันได้ลูก
ซองมันจะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวพี่ลองชิมหน่อยนะ
เอาไปเรื่อยๆมันหวานหวาน
มันหวานนะ
ครับมันจะหวานหวาน รสชาติมันจะเหมือนแบบ แอปเปิ้ลนิดๆครับ
อ๋อ
โอเคนะครับชิ้นต่อไปก็จะเป็นอันนี้นะครับนี่
มีสองรสเลยนี่รสองุ่นค่ะ
ค่ะเอารสไหนก่อนมันเป็นอะไรลองเอาให้เพื่อนๆดู
มันเป็นกัมมี่โคลาส่วนนี้กัมมี่องุ่นครับ
เออไหนลองดูหน้าซองสิ
อ่ะมาสองนี่ครับ
นี่ค่ะ
อันนี้กัมมี่ กัมมี่อะไรของมาตา
บะหมี่องุ่น
อันนี้องุ่นอันไหนของพี่
กัมมี่โคลา
ก็พี่โฮล่าแกะอันไหนก่อนแกะทีละอัน
อันนี้
อ่ะ
แกะองุ่นก่อน
บัวลองชิมอันนี้
แกะองุ่นก่อน ดูซิหน้าตาเป็นยังไงเอาออกมาให้ดูก่อน
หยิบมาหยิบอันนึง
หยิบอันนึงมาให้ดูก่อน
ให้เพื่อนๆดูก่อนให้เพื่อนๆดู
หน้าตาเป็นยังไง
ไหน
อ๋อมันเป็นแบบนี้
มีเกล็ด
เหมือนกัมมี่อ่ะมีเกล็ดน้ำตาลด้วยไหนลองชิมซิ อ่า
อ่ะอร่อย
มันอร่อย มันอันนี้
ข้อดีก็คือมันปิดถุงได้ด้วยมันจะมีแบบ
อ๋อแบบซิปนะ
เพื่อนๆค่ะอันนี้ก็คือเอา องุ่นนะคะเนี่ย
อันไหน อืม
อันยาว
เนี่ยงั้นไหนดูของพี่บ้าง
ดูโคล่าบ้างไหนโคล่าหน้าซองเป็นยังไง
เป็นแบบนี้ครับ
เป็นอ๋ออร่อย
อร่อย
อันนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะ39 บาทหรือ49 บาทนี่แหละ
49
จำราคาไม่ได้ ไหนมาดูสิ
นี่แบบนี้ก็จะคล้ายๆของมาตาเลยครับแต่จะ แตกต่างกับส
อืม
ีมันจะแตกต่างกัน
รสชาติ
ใช่แล้วก็รสชาติ
น้ำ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 
ไป ต่อมาต่อมาต่อมาอู้ขนมเยอะแยะเลยอันนี้ส่วนมากจะเป็นขนมเด็กๆเป็นกัมมี่เนาะ
ใช่
ขนมเด็กๆที่เด็กๆหยิบกัน
ถ้าหนูเป็น
ต่อมาเป็นอะไรครับ
ก็จะเป็นเหมือน
กัมมี่เหมือนกันไหม
จำ
ก็จะเหมือนคล้ายๆเยลลี่ครับ
อ๋อไหนลองดูสิ
นี่ค่ะ
องุ่นใช่ไหม
องุ่น
เอามา
องุ่นก็คือเหมือนอันนี้แหละค่ะ
อ๋อ
ใช่กัน แกะ
อึ๊บจิ๊บ
ไหนมันเป็นแบบไหน
แบบนี้ค่ะ
ไหนไหน
โอ้เป็นลูกเลย
ไม่ชอบ
ไหน
ไหนลองชิมก่อนชิมก่อน มันเป็นเหมือนเยลลี่ใช่ไหม
มันเหมือนจริง
เหมือนองุ่นเลย
อืม
ไหนไหนดูให้เพื่อนๆดู ให้เพื่อนๆดูเรื่อง เหมือนองุ่นจริงๆเลย เนี่ย
อืม
อ่ะ เดี๋ยวแกะของพี่บ้าง แล้วก็ไปปิดซิปมัน
ปิดซิปมันได้ยัง
โอเค
อันนี้เป็นอะไร เป็นอะไรเป็นอะไรครับ
ก็ โคล่าครับ
เป็นโคล่า
ก็เหมือนของคล้ายๆของวาตา
อ๋อมันเป็นลูก เป็นลูกกลมๆแต่เปลี่ยนเป็นรสชาติโคล่าใช่ไหม
ใช่
อืม
อืม
อร่อยไหมอันนี้ไหนแม่ชิมสิ
อร่อย อ่ะ
ว่ากันนี้
อืม ต่อมา ต่อมาขนมเด็กๆขนมเด็กๆมีอะไรอีกช็อกโกแลต
หยิบออก อันนี้ อันนี้
อืม
นี่ก็จะเป็นเหมือนลูกอมนะครับ
ลูกอมค่ะนี่ค่ะ
ไหนมันเป็นอะไรอ่านสิ
มันเป็น
ลูกอม
ลูกอมรสโซดาครับ
อืม
โซดา
อ่ะมาเดี๋ยว
มันมีผงผงด้วยใช่ไหมครับ
ใช่
ใช
มันมี่ผงผงในซองด้วยอืม
ก็ครับนี่ ออกมาก็จะเป็นแบบนี้ครับแล้วก็จะมีผงจิ้มให้จิ้มอยู่ด้านใน
ค่ะ
อืมไหนลองดูก่อน
อร่อยค่ะ
อ๋อ
อันนั้นรสโซดา
เป็นกลมๆอันนี้เป็นโซดาใช่ไหมคะ
ของผมเป็นรสโค้กครับ
ไหนของพี่มาวินเป็นอะไรไหนลองเอาให้เพื่อนดู
นี่ นี่เป็นรสโค้กครับ
นี่มันนะจิ้มตรงข้างบนนะคะ
อืม อ๋อมันเป็นกลมๆแล้วก็มีผงโค้กอยู่ข้างในใช่ไหม เป็นผงขาวๆใช่ไหมลูก
ใช่ครับ เปรี้ยวใช้ได้
เป็นไงเปรี้ยวเหรอ เคยกินของไทยไหมของไทยที่เซเว่นอ่ะ
ข้างหนู
ไม่ค่อยเปรี้ยว
มันค่อยเปรี้ยวอ๋อนี่เปรี้ยวมากใช่ไหมครับ
ใช่ของไทยมันจะหวานหวานอ่ะของญี่ปุ่นนี่เปรี้ยวอ่ะ
อืม
เปรี้ยวฉุดๆ
แต่ถ้าเกิดแบบว่าผงเปรี้ยวเปรี้ยวหมดนี่คือ อร่อยไหม
ไม่อร่อย
ก็อร่อยอยู่ ถ้าอมเล่นๆมันยิ้มของอ่ะ
อือหือ อ่าโอเค ต่อมาต่อมาต่อมา ว้าย
มีอย่างหนึ่งอยากจะบอกครับ
อะไร
อมไปเล่นๆเล่นมา เหมือนกินแบบ เยลลี่อ่ะมันไม่รสชาติไม่เหมือนโค้กเลยอ่ะ
อืมอร่อยใช่ไหมลูก
ต่อไป
อือฮึ
ต่อไป ต่อไปเป็นอะไร
อันนี้
อ่า อ่านซิอ่านซิเป็นอะไรเป็นขนมอะไร
เป็นขนมแบบเห็ดค่ะ
เป็นเห็ด
อ๋อ
ให้อับ มันจะเป็น
เป็นเห็ดช็อกโกแลตครับ
แล้วต้องเอาไปแช่ตู้เย็น
ไหนลองดูซอง ไหนดูขอดูซองหน่อย
นี่ครับ
นี่
เป็นรูปเห็ดนะอะไรเนี่ยคิโนโกะ ช็อกโกแลตนะคะ
ช็อกโกแลตหนูชอบ
อืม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 
นี่ค่ะมันจะเป็นแบบนี้
ไหนดูสิเป็นรูปเห็ดไหมเป็นรูปเห็ดไหม
แต่ว่า
เป็นรูปเห็ดเลยครับ
อ๋อ
มันไม่ได้เอาไปทำเอง
ไหนเอาออกมาดูอีกรูป รูปเห็ด
พอกินขนมเสร็จแล้วต้องไปแปรงฟันนะคะ
พอกินขนมเสร็จแล้วก็ต้องแปรงฟันใช่ไหมลูก
เดี๋ยวฟันผุ
ใช่
อ่ะ ต่อมาเป็นช็อกโกแลตใช่ไหม
ใช่ครับ
ต่อมาเป็นช็อกโกแลต
แล้วก็อันนี้
หนูไม่
อันนี้ดูหน้าซอง
นะครับแบบนี้ครับ
ได้
ไหนเป็นยังไง
แบบนี้ครับ
โอเคเป็นช็อกโกแลตของเด็กๆลองเปิดดูซิ วางลง
แม่เอาไปทิ้งได้ไหม
เดี๋ยวค่อยทิ้งค่ะลูก
นะ
มันกรอบ
เฮ้ยมันยังไม่อีลูกอมอีกอ่ะ
อร่อย
มันให้หยุด
ไหนเป็นยังไงช็อกโกแลต
ไม่ได้ มันเป็นแบบนี้ค่ะ
แบบ ช็อกโกแลตแบบ
ไหน
ลูกกลมๆครับ
เป็นกลมๆอ่ะลูก
ใช
โอเค
่ แม่เหมือนแบบโก
มันจะมีขนมอันนึงอยู่ที่มันเป็นลูกกลมๆแบบนี้เหมือนกัน
ลองกินสิ อร่อยกว่าของไทยไหมอร่อยไหม
นะ
ข้างในเป็นอะไรไหนสิสอดไส้อะไร
เป็นถั่วครับ
หนูไม่ชอบคือ
กินลองกิน
อร่อยมาก
อร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยใช่ไหม
อร่อยเพราะชอบถั่วอยู่แล้ว
อ๋อ โอเคต่อมาต่อมา
ต่อมา
เอาไหนดี อืม อันนี้ก็เป็นอะไรลองช็อกโกแลตเหมือนกันใช่ไหม
อร่อยกัน
อืม
ติดฟัน
ช็อกโกแลตติดฟันเหรอคะ
ใช่ ปุ๊บ
ไหนดูสิ
โอเคเอาวางตรงนี้
มันเป็นคอนเฟลกนี่แล้วก็เคลือบช็อกโกแลตใช่ไหม
มันบอกว่า ช็อกโกแลตคอนเฟก
อืมเป็นคอนเฟลกไหนดูสิ
อันไหนมาตาชิม
ข้าวต้มซุป
ไหนลองเอามาดู
ชิม เนี่ย
อืม อืม อร่อยไหม
อร่อยไหม ไม่อร่อย
<laughs>
เอาชี้ไง
อ่ะ ไหนอืม
ก็มันเป็นบิสกิตสอดไส้ช็อกโกแลตครับ
ลองแกะดู
แม่ โยกก็มีแบบนี้นะเนี่ย
อืม
เอ๊ะ อ๋อเป็นแบบนี้
แคร์แปรด้วย
เป็นหมี
ไม่ใช่แคร์แปร
ด้านนี้
อ้าวมันเป็นไส้ไหนลองดูซิลองดูซิ
มันจะเป็นแบบใส่
ชอบ
ไหนลองดูซิ
มันเลยเป็นแบบแคร์แปรนะคะ
เอาออกมา
อ่ะอ่ะอ่ะนะ
นี่ค่ะ
ใส่ไว้ ใส่ไว้เยอะมากเอาวางไว้เดี๋ยวหกเดี๋ยวหกเดี๋ยวหก
เอาวางไว้ลงเดี๋ยวหก ลองหยิบดูหยิบกิน
อยู่พื้น
ชิมดู ชิม
อืมอืมอืม
อร่อยไหม
อร่อย
มันเป็นไส้อะไรช็อกโกแลต
ใช่ไส้ช็อกโกแลต
บิสกิตสอดไส้ ช็อกโกแลตอร่อยดี อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
ต่อมาค่ะ ต่อมาจะเป็น
นี่ค่ะ
ไหนขอดูหน่อย
อ๋อช็อกโกแลตให้พี่อ่านซิอะไรเอ่ย
เป็น Black Thunder chocolate bar
เออ ไหนลองแกะ
อะไรติดพัน
ไหนเป็นแท่งยังไง
เป็นแบบแท่งๆแบบนี้ครับเหมือน เบงเบง
อ๋อไหนเราต้องลองชิม
เหมือนน้องปีม ขอหน่อย
อืม
กลิ่นเหมือนเบงเบงเดีย
อืม
อร่อย
อร่อย
อืมเหมือนเบงเบงเหรอ
ใช่เหมือนเลย
อ๋อมาตาโอ้โหกินคำใหญ่เลยอร่อยเหรอคะ
มันใช่เลยอะ
<laughs> คล้ายๆกันใช่ไหมลูก
เพราะว่าชอบช็อกโกแลต
ใช่คล้าย
อืม โอเค
ๆอันนี้ของมาตายเลือกเอง
มันก็จะเหมือนของไทยอันนี้จะเป็นอะไรลูก
แบบ
กัมมี่ใช่ไหม
อะไรครับ
ไหนมาเป็นยังไง
มันเป็นองุ่นของอันนี้แหละค่ะ
อืม
อะไร มันเป็นองุ่น
ไหนชิมสิ
มันเป็นแบบเยลลี่
อืม
นี่
อร่อยไหมลูก
อร่อย
อ๋อ ไหนชิมสิ ใช่ไหมอร่อยกว่าที่มาตาซื้อไปโรงเรียนไหม อร่อยกว่าไหม
อร่อย ของอันนี้อร่อย
อืมอร่อย
ขนมที่มาตาชอบ
อร่อยเหรอคะ
เดี๋ยวพี่
อร่อย
เอาออกมา
ออกมา
แต่มันไม่ได้มีน้ำตาลเคลือบใช่ไหมไหนดูสิ
ไม่มีครับไม่มี
แต่มันน่าอร่อย
อืม อ๋อแต่ของไทยมีน้ำตาลเคลือบนี่
ใช่ อ่ะ ดูสิแป๊บเดียว
อ่ะต่อมาจะเป็นป๊อกกี้
โอเคต่อไป
พอแล้ว
ชาเขียว
มันมีสองถุง
อืมไหน
มันจะมีถุงอยู่ในนี้ครับ
อ่ะแกะ อืมป๊อกกี้ของญี่ปุ่นน่ะน่าจะอร่อยกว่า
เป็นคนที่ชอบกินป๊อกกี้อยู่แล้ว
อืม
ชอบมากเลยป๊อกกี้
มันมีสองอัน โอ้
อ่ำ
จริงๆอ่ะ
เหมือนของไทยเลย
อร่อยไหม
อร่อยครับ อ่ะ
อืมต่อมา ต่อมาจะเป็นขนมอะไรลูก อ่า อันนี้จะเป็น
ของมันของหยกนั่นแหละ
อ๋อเป็นบิสกิตเหมือนกันบิสกิตช็อกโกแลตลองแกะดูลูก
อืม
มันเหมือนของหยก
ลองแกะดู
หยกของชอบอันนี้
ชอบไหม
แต่หนูชอบกว่า
ทำไมอะคะ อ่ะแกะ
อืม
แกะดู
อืมอืมอืม ถุงใหญ่มาก
ขอหน่อยขอหยิบให้หน่อย
นี่
อันนี้จะเป็นอะไรรสชาติอะไรนะเอามาให้ดู
ช็อกโกแลต
น่าจะเป็นกาแฟสีนี้ช็อกโกแลตมันจะเป็นสี
ใช่กาแฟ
อ่า
ไม่
ช็อกโกไม่ช็อกโกแลตจะเป็นสีดำมันจะมีอยู่สองรสชาตินี่ไงก็มันเขียนไว้อยู่เนี่ย เนี่ย ช็อกโกแลต and coffee เนี่ยอืม
กินเหมือนอะไรนะ
อืม กาแฟ
กาแฟอ่ะ
อืมแต่ว่ากินได้นะ
อร่อยไหม
อร่อย
แม่ลองดมสิ
อืมเป็นกาแฟค่ะ
อืม
มันไม่ใช่
ไม่ชอบนี่กันนะมันก็จะมีช็อกโกแลตให้พี่หยิบช็อกโกแลตให้
แม่กินกาแฟไหม
ไม่กินค่ะ กินได้ไม่เป็นไร นิดนึง อร่อยไหมคะรสชาติเป็นไง
มันแบบถ้าหนูกัดตรงนี้หนูมันเหมือนกาแฟ
อร่อยนะคะ
เนี่ยนะขอดูของมาตาเลย
มันกาแฟ
อร่อย คนละสี
หมดไปแล้วครับกับขนมจาก Donki
อือฮึ อร่อยไหม
อร่อยครับ
เด็กๆชอบข้าว Donki ขนมเพียบเลยใช่ไหมครับ
ครับ
โอเควันนี้พอแค่นี้เดี๋ยวครั้งต่อไป เดี๋ยวเราจะมารีวิวขนมให้ดูอีกนะอย่าลืม
กดไลค์กด
กดไล ค์น้องมาตาพี่มาวินด้วยนะ อ่ะบ๊ายบายลูก
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย